สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการเรื่องเล่าจากหนังสือกันนะคะ แล้ววันนี้หนูเด็กหญิงสิริมนพินที่สิริหรือน้องบลูย่าจะมาเป็นผู้ดำเนินรายการเองค่ะ ก่อนที่น้องบลูย่าจะมาแนะนำหนังสือที่น่าสนใจ น้องบลูย่าขอถามท่านผู้ชมสักหนึ่งข้อนะคะ ว่าท่านผู้ชมสามารถให้ความหมายของคำว่า เพื่อนลึกซึ้งและเป็นจริงได้หรือเปล่าคะ หากท่านผู้ชมไม่สามารถจะให้ความหมายนี้ได้ น้องบลูย่าขอเชิญให้ท่านผู้ชมได้ค้นหาและสัมผัสความหมายของคำว่าเพื่อนจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ กุดจี่อยากมีเพื่อน ดูสิคะท่านผู้ชม หนังสือเล่มนี้มีสีสันสวยงาม รูปเล่มก็เหมาะมือ วัสดุที่ใช้ก็ล้วนทำจากวัสดุธรรมชาติ และเนื้อหาภายในเล่มก็ล้วนเสริมคุณธรรมและจริยธรรมให้แก่เด็กๆ ผ่านการแสดงของตัวละครที่มีชื่อว่ากุดจี่ ซึ่งเป็นแมลงชนิดหนึ่งที่มีวงจรชีวิตพิเศษกว่าแมลงชนิดอื่น คือพวกเขาจะกลิ้งกองมูลสัตว์ให้เป็นลูกกลมๆ และนำไปใช้เป็นอาหาร แต่เรื่องราวกลับเล่าว่าเจ้ากุดจี่เนี่ยเป็นสัตว์ที่ขี้เหงาไม่มีเพื่อนเลย จึงเดินทางออกตามหาความหมายของคำว่า เพื่อน จีเดินทางไป พบต้นไม้ พบสายลม พบดวงจันทร์ พบฟองคลื่น จึงเอ่ยปากถามว่าจะไปหาเพื่อนได้ที่ไหน และเมื่อกุดจี่ได้พบกับกองมูลสัตว์กองหนึ่ง และได้รับความช่วยเหลือจากภัยอันตราย กุดจี่รู้สึกมีความสุข จึงอยากใช้ชีวิตอยู่คู่กับกองมูลสัตว์นี้ตลอดไป กุดจี่จึงพยายามที่จะใช้ขาปั่น เพื่อให้กองมูลนั้นเป็นลูกกลมๆ เมื่อกุดจี่เดินทางไปไหนมาไหน ก็จะพากองมูลนี้ไปด้วยทุกหนทุกแห่ง ไม่ว่าหนทางจะลำบากเพียงใด จะพบกับอุปสรรคมากมายแค่ไหน เช่น หลุมบ่อ ป่าเขา ลำธาร หรือสายฝน กุดจี่ก็ไม่เคยทิ้งเพื่อนกองมูลนี้เลย เรียกว่าทั้งซาบซึ้งสนุกสนานแถมยังได้ความรู้อีกค่ะ ไม่ต้องสงสัยเลยนะคะ ว่าหนังสือเล่มนี้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากการประกวดนิทานภาพ และได้ส่งเสริมคุณธรรมให้กับบริษัทนานมีบุ๊กเมื่อปีพ.ศ. 2552 ค่ะ ส่วนผู้แต่งคือคุณหทัยชนกเชียงทอง และผู้วาดภาพคืออาจารย์สุทัศน์ปารมะ แต่ละท่านเนี่ยล้วนได้รับรางวัลมากมายเลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้น้องบลูย่าขอลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ